สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานสูตร Google Spreadsheet อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Query Function นะครับ ไม่ได้ไม่ได้คุยถึงเรื่อง Query Function นานละนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ใช้คำสั่ง Query นะครับในการจัดเรียงข้อมูลตามตัวอักษรนะครับ จริงๆ ถ้าตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ แต่พอเป็นภาษาไทยเนี่ยประเด็นมันเกิดเนาะเราก็จัดเรียงได้ไม่หมดยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างผมมี ข้อมูลนะครับนะครับผมขอเอาข้อมูลชุดนี้ ขึ้นไปไว้ข้างบนดีกว่า นะครับ ครับ Ctrl X นะครับ จริงๆข้อมูลเนี่ยชุดข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นชุดข้อมูลแบบ อ่า เนี่ยหนูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการค้นหาตัวอักษร อำเภอนะครับ ผมมี รายการของ ทะเบียนของอำเภอจังหวัดตำบลเนี่ยผมต้องการค้นหาอำเภอที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่นะครับ บอกว่ามีสิบแถว บอกว่ามีสิบมีสิบรายการเห็นไหมครับขอไข่จะมาก่อนแต่คุณแต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างว่าเอ๊ะขอไข่เนี่ย ใช่ไหม ถ้าผมผม สระเอขอไข่ล่ะเห็นไหมครับสระเอขอไข่ก็มีสิบสามรายการนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ซึ่งแล้วขอไข่ตรงๆก็ไม่มานะครับ วิธีการนะครับที่เราจะทำการ จัดการข้อความเหล่านี้ได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือในด้วยความเป็นเราผมเนี่ยผมก็จะใช้ Query เข้ามาช่วยนะครับในการจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนทางช่องก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปได้เลยนะครับ เขาเรียกว่ากลุ่มปุ่มอะไรอ่ะผมขอบคุณนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็จะกลุ่ม Super Thanks นะครับอ่าถ้าใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็จะเป็นปุ่ม Super Thanks นะครับอ่ะมาดูว่าเราจะทำได้อย่างไรนะครับ อ่าผมขอ อ่า ไม่ฟิลเตอร์แล้วกันนะครับ แล้วก็ เพิ่ม แถวข้างบนนะครับ แถวข้างบน เพื่อผมจะทำสูตรเนาะผมแถวข้างบนขึ้นไปอีกนะครับสองแถว นะ อ่าโอเค ผมจะทำสูตร Query นะครับ ผมจะทำสูตร Query อันนี้ถือว่าเป็นอันนี้เป็นเป็นข้อมูลโอเคโทษทีผมอันนี้เป็นถือว่าเป็นข้อมูลข้อมูลดิบของเราเนาะเราจะไปทำอีกที่อื่นนะผมให้เพิ่มเพิ่มชีตขึ้นมาหนึ่งชีตนะครับอ่าตัวนี้เป็นว่าอ่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วกันนะครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเอ้า อ่าชีตนี้แล้วกัน อ่ะจากนั้นนะครับผมใช้คำสั่ง อ่า query มาก่อนนะครับเท่ากับ นะครับ query แล้วก็ข้อมูลนะครับข้อมูลผมมาเอาฝั่งนี้นะครับเอาชุดข้อมูลตัวนี้เลยนะครับ เอาไม่หมดก็ได้นะครับเอาสักหน่อยหนึ่งพอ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 ให้รู้เนาะว่าเราจะทำยังไง จะได้ข้อมูลจะได้ไม่เยอะอ่าเอาแค่นี้พอนะครับ จากนั้นผมแบบว่า select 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 star เลย select ทั้งหมดเลยแล้วกันเอามาไว้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้เขาเพิ่มแถวก่อนนะครับ แถวไม่พอครับ ปกติมันเจ็ดหมื่นใช่ไหม เพิ่มอีกห้าหมื่นนะ เพิ่มอีกเท่าไหร่นะสี่หมื่น เพิ่มอีกสี่หมื่นเหรอ อ๋อโอเค อีก สองพัน โอเคข้อมูลเยอะตัวทีนะครับเพิ่มอีก สองพัน สามพัน แล้วกัน มาละข้อมูลมาละ อ่าโอเคทีนี้เราเราได้ชุดข้อมูลแล้วครับ ทีนี้เวลาเราจะทำการ ใช้คำสั่ง query นะครับในการที่จะดึงข้อมูลเหล่านี้มาเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าถ้าสมมุติว่าตัวหนังสือที่เป็น ที่เป็น อันนี้ชื่ออะไรชื่ออำเภออะไรเนี่ยอำเภอ อำเภออันนี้ตำบล อ๋อโทษที <laughs> ต้องไปโทษทีโทษทีครับพอดีผมต้องไปเขียนอีกฝั่งหนึ่ง ผมไปเขียนมาฝั่งนี้โอ้ยลืมมามาฝั่งนี้ ตัวนี้ต้องเป็น อืม อำเภอต้องอยู่ที่นี่ อำเภอ ตำบล อ่ามาละ มากลับมาทางนี้มาทางนี้อ่ะทีนี้มาดูนะครับวิธีการทำทำอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาคำนวณก่อนว่าในตัวตัวอักษรเนี่ยมีตัวอักษรอะไรบ้างและเราจะกรองที่ตัวไหนยกตัวอย่างว่าผมจะกรอง กรองอ่าอำเภอแล้วกันเพราะอำเภอเยอะกว่าอาจจะให้ได้เห็นข้อมูลชัดๆนะครับอำเภอเนี่ยอำเภอเยอะกว่าเพราะนั้นผมจะกรองอำเภอเนี่ยเราต้องมาดูว่าในตัวอักษรไทยเนี่ย อ่ามันจะ ถ้าสมมุติเราจะกรองกอไก่นะครับ เราจะกรองตัวอักษรสักตัวหนึ่งกอไก่เนี่ย ตัวอักษรไทยเนี่ยที่เป็นตัวอักษรที่อ่านสามารถอ่านออกได้เนี่ยมันชื่อว่ามันจะประกอบไปด้วยอะไรกอไก่กอไก่ธรรมดาขึ้นต้นก่อนแล้วก็สระเอกอไก่ ความเป็นไปได้นะครับสระแอกอไก่ อีกอันนึงก็คือสระโอ กอไก่ อีกอันนึงก็คือสระไอกอไก่นี่คือความเป็นไปได้ที่ ตัวอักษรจะเกิดขึ้น นะครับที่เมื่อเป็นที่เป็นตัวกอไก่ ที่เราจะจัดเรียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวแรกถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาอังกฤษเขาอยู่ตัวแรกอยู่แล้วถ้า A ก็ A อยู่ตัวแรกอย่าง B ก็ B อยู่ตัวแรกนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ย ต้องสระ A อยู่ตัวแรกก็ต้องถือว่าเป็นกอไก่เพราะมันมันเป็นตัวมันเป็นตัวอะไรอะสะกดใช่ไหมอ่าโอเคเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสูตรเรามาทำในนี้ครับ นี่ ปึ๊บเนี่ยผมทำสูตรเลยครับ อ่า where a b c เนี่ยผมมาทำตัวนี้ครับ นี่ เรามาเพิ่ม where ตรงนี้เลยครับ w h w h e r e นะครับ where ทีนี้ where อะไรครับ อ่า ผมจะเอากอไก่มาไว้ข้างบนละกันเอากอไก่ไว้ตรงนี้อ่ากอไก่ นี่นะครับ อ่าทีนี้ผมก็ มาทำสูตรตรงนี้เลยนะครับ where w h เอ้า w h e r e นะครับ where a b c c like นะครับ c right แล้วผมบอกว่า อ่ากอไก่ แล้วก็เครื่องหมายเครื่องหมาย อย่างนี้ดูก่อนนะครับเนี่ยผมทำอย่างนี้ดูนะ เอ่อกอไก่ แล้วก็เครื่องหมาย ตัว เปอร์เซ็นต์นะครับหมายความว่า เราจะเอาตัวไก่เป็นตัวแรกและตัวที่เหลือข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ อ่าเห็นมาแล้วอำเภอมีกอไก่มานะครับแต่ประเด็นว่าเฮ้ยมาแต่กอไก่ข้างหน้าแล้วกอไก่สระเอมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมอำเภอที่มีกอไก่สระเอมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยมาว่าอ่ะถ้างั้นผมก็มาเพิ่มอีกอ นะครับ c right สระ a กอไก่ อย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ อันนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ามีมีสระเอกอไก่ด้วยเห็นไหมแล้วกบินบุรีก็มาเห็นไหมอ่าเริ่มมาตรงนี้ละ แล้วสระแอกอไก่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมล่ะ คำถามว่าสระแอกอไก่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาใหม่ครับ o c l I k e right แล้วก็สระแอ กอไก่แล้วก็ ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้นกด enter ครับ อืมโทษที <laughs> เอ่อยังไม่มี อันนี้โทษที อืม อ่ะอ่ะเห็นไหมมีแก่งควายด้วยนะครับสระอันนี้สระแอสระแอมาก่อนสระเอแล้วก็ไม่มีสระ แล้วสระโอล่ะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับอ่าอักขระ ที่อ่ากอไก่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ อนะครับ C right แล้วก็ O นะครับกอไก่แล้วก็ ดอกจันเอ้ยไม่ใช่ ตัว เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องใส่ไว้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่เอามานะครับยังมีอีกนะครับสระไอ สระไอก็จะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวผมลองดูนะครับเราก็ต้องเพิ่มอีกนะครับนี่นะครับ R K E R C right สระไอนะครับกอไก่ แล้วก็อย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตัวอักษรเรียงเนี่ยจะเป็นไปได้ก็คือมีตัวโดดๆแล้วก็มีสระเอสระแอสระโอสระไอมีอีกไหม ก็ประมาณนี้ถ้ามากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะ สืบค้นได้นะครับแต่ทำอย่างนี้มันไม่ smart นะครับเพราะว่าเราต้องมาคอยแก้กอไก่กออะไรผมจะให้กอไก่เนี่ยมาลงตรงนี้เราแก้เป็นขอไข่ขอขวดตัวนี้ก็จะวิ่งตามตามที่เรากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำนะครับดูนะครับผมก็จะ เป็นชี้เป็น เป็นเป็น เป็นเซลล์อ้างอิงก็คือ B บี หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงกอไก่เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็น บี หนึ่ง นะครับดูนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรครับใส่ double quote สองอันนะครับอย่างนี้แล้วก็ใส่ and สองอันอย่างนี้แล้วก็ใส่ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง อย่างนี้นะครับ เขาจะแทนที่กอไก่นะครับ Ctrl C นะครับจากนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะใส่ปึ๊บอย่างนี้สระ A ให้อยู่ก่อนนะครับจากนั้นตรงนี้จะเป็นกอไก่เห็นไหมเห็นไหมมาแล้ว จากนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมก็อย่างนี้เอากอไก่ตัวนี้ออกแล้วก็ วางวาง double quote and บี หนึ่ง and double quote นะครับ มาต่อต่อยังเหลืออีกสองอันนะครับอ่ามาดูตัวนี้ต่อนะครับอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อย่างนี้นะครับเอาสระโอมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงที่กอไก่นะครับ Ctrl V นะครับ กด Enter ครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะได้ ทีนี้ผมก็จะได้ที่ค้นหาตรงนี้ สมมติผมใส่ขอไข่ละครับ ตรงนี้ผมใส่ขอไข่เลยครับ เห็นไหมครับ ระบบเขาก็จะไปค้นหาขอไข่มาให้ผม ซึ่งมีขอไข่สระเอสระโอสระเออะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวเต่าอย่างเงี้ยอ่ะขึ้นต้นด้วยตัวเต่า เขาก็จะไปเอาตัวเต่ามาให้ผม อ่าตัวเต่า ถ้าไม่มี มีตัวไหนที่มันเข้า เขาก็จะเอามา อ่าคอควาย อ่าคอควาย เนี่ย ก็จะมีคอควาย คลองสาร คันนายาว อะไรพวกนี้นะครับ ขึ้นมาเห็นไหมโคกสำโรง เห็นไหมสระโอมาละ สระไอมีไหม มีไหมอ่า ก็ถ้ามีเขาก็จะเอามาให้เรานะครับ เขาก็จะเอามา อ่า ประมาณนี้เนี่ยครับ อันนี้คือเวลาเราจะไปค้นหา จริงๆ จริงๆผมอ่ะมี มี มีเรื่องราวที่ต้องค้นหาตามตัวอักษรนี่แหละ ค้นหาลูกค้าตามตัวอักษร เอามา query แล้วผมก็ต้อง อ่า ทำให้เป็นตามตัวอักษร แล้วก็สร้างของลูกค้ากอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอา เอาประสบการณ์มาแชร์ให้ดูนะครับ ว่าเราจะควรที่จะจัดการชุดข้อมูลที่เป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมาก สวัสดีครับ